สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับทางเพจที่ดินนครนายกเต้ยภูบ่าวภูไทยนะครับ วันนี้ผมพามาดูรีสอร์ทนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ แปด ไร่นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านบาทนะครับ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู จะเห็นได้ว่ามี สิ่งปลูกสร้างนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องพัก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะฮะ อันนี้เจ้าของฝากขายนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านโน้นจะติดภูเขา ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่ เพจที่ดินนครนายก โดย เต้ยภูบ่าวภูไทยนะครับ หรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ